ทีมงานก็อดฟาเตอร์ตัวพ่อ Lifestyle สงขลาครับสถานการณ์น้ำท่วมที่จังหวัดสงขลายังคงวิกฤตและหนักจริงๆหนักเหมือนกันหมดทุกอำเภอไม่เฉพาะหาดใหญ่ที่อำเภออื่นๆก็หนักหน่วงครับอย่างในภาพเป็นพื้นที่อำเภอสะเดาครับทหารตชดและก็ฝ่ายปกครองไปช่วยชาวบ้านต้องใช้เชือกครับนำออกมาเพราะว่าเรือไม่พอครับ
เกาะเสาไฟไว้ก่อนค่ะ น้อง
ตอนนี้ต้องการเรือยนต์แล้วก็หรือว่าเจ็ตสกีก็ได้ครับเพราะยังมีชาวบ้านติดค้างอยู่ตามบ้านเรือนนี่เป็นจำนวนมากครับท่วมหมดไม่เว้นแม้แต่วัดเขารูปช้างที่ตำบลปาดังเบซาครับซึ่งไม่เคยท่วมก็ท่วม
พี่ถ่ายคลิป พี่ไม่ได้กดหยุดเลยพี่ถ่ายอยู่เฉยๆแล้วมันเกิดอะไรขึ้น ใครแกล้งน้อง
และน้ำจากสะเดานี่แหละครับที่จะไหลไปหาดใหญ่และทำให้ตอนนี้น้ำในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่โดยเฉพาะในตัวเมืองนะครับที่เมื่อวานนี้ทำท่าว่าลดแล้ววันนี้เพิ่มขึ้นไปอีกครับไม่รู้จะพูดยังไงไม่เคยพบไม่เคยเจอน้ำท่วมแบบนี้มาก่อนดูสิครับ
ลิศไม่ต้องไปแล้วน้องไม่ใช่ชูชีพมันไม่ต้องไปน้ำมันลึกเกิน นู่นู่เขาขอความช่วยเหลือนู่ ที่บงมือนู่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  มันมันก็ส่องไฟอยู่ นู่นู่เขาใช้ไฟอยู่นู่เขาอยู่บนชั้นสองโรงเรียนน่ะ
กับต้องเมตรครับ
ดูจากระดับความสูงของ
ตอนนี้ผ้าล่องมาเล่ระระดับน้ำอยู่ครับ
สีเหลืองดำที่เสาไฟฟ้า น่าจะตรงกลางแยกเนี่ย ความสูงน่าจะประมาณสัก สักเมตรห้าสิบได้สวัสดีพี่
ครับ <laughs> ก็คือตอนนี้คือเราหาทางตัวไอ้ชาวบ้าน
ฮะ สักกีฬาเลยฮะ เย็น เย็นนะแต่ว่า เนี่ย